สำหรับน้านนี้พ่อก็จะของงดเรื่องธนาคายข้าวเสียแต่ความจริงวันนั้นก็ประกาศธรรมดาประชาชนทราบว่าถ้าเริ่มตั้งธนาคายข้าวศูนย์สงเคราะห์คนยากจนในถิ่นธุรกันดาลที่ตั้งขึ้นตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระยอยู่หัวจะเอาข้าวเริ่มต้นมาใส่ไว้ให้สักสี่สิบกบ แล้วก็ในบางโอกาสจะนำยารักษาโรคมาแจกจะนำหมอมารักษาฟรีเอาเสื้อผ้าอาหารอะไรก็ตามเท่าที่าหารได้จะมามอบให้กับท่าศูนย์จนจุดจุดนี้ธนาคารข้าวเป็นการสร่งเคราะอ์ฟรีแต่สำหรับข้าวนี่ถ้าจะเอาก็ต้องยืมกันรู้สึกว่ามีบรรดาประชาชนหลายท่านในกัน,สนแสดงความเห็นชอบโดย แต่นราว่าทางวัดหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ที่นั่นแต่ความจริงวัดนี้วัดดอนคนทานี่อยู่ติดอำเภออยู่ทีิจอำเภอบัวใหญ่มากถ้าหากว่าท่านนักปกครองมีความหวังดีกับประชาชนท่านก็คนจะทำวันนั้นพ่อเองก็รู้สึกปลื้มใจที่บรรดาลูกๆทุกคน และที่มากันทุกคนนี่ก็ทํางาน็ด้วยความเต็มใจแม้แดดก็แสงจะร้อนนะเดือนมีานาคมนั่งอยู่แล้วไอแดดที่เข้ามาคล้ายๆกับไอไฟจะมองหน้าดูใครแต่ว่าทุกคนเข้ามาก็ได้ความสดชื่นเข้ามาเลยงานบอกว่าไม่เคยเห็นเลยสีดิงดําเลยได้ยินแต่เสียงเสียงก็เข้าเทปไปเปิด ได้ยินได้ได้ยินจะชื่ออยากจะรู้จักตัวคิดว่าตายไปนานแล้วมาดีคือบุญนลนะถ้ากําลังใจของท่านโวน,นั้นท่านสังสิตท่านนึกว่าตายไปนานแล้วพ่อคงจะตายไปแล้วท่านมาดนความดีใจรู้สึกว่าหายการบริโภคก,ก็ทํากันดีมากแต่คนยังพ่ออะไรพวกก็กินเขาอ,อย่างเดียวมีรสเค็มสักอย่างก็หมดเรื่อง มันก็ไม่มีความสําคัญเรื่องรสของอาหารแต่ว่าขาดรสเค็มไม่ได้คําว่าขาดไปได้ก็ไม่ได้หมายถึงว่าติดไม่มีเค็มก็กินไม่ได้เลยไม่ใช่อย่างนั้นคือฝึกซ้อมจนชินในสมัยที่ออกทุนด,ดงคิดว่ามันจะมีอะไรหรือไม่มีอะไรกินก็ช่างมันแค่มีเกลือกินก็ใช้ได้เท่านี้เองตอะนั้นก็เริ่มก็คุยกันไปทั้งเรื่องต่างๆ โอภาปราสายไปคนมากก็รู้สึกว่าไม่รู้จะคุยใครได้กี่คนก็น่าเด็กคนข้างหน้าประมรก็ทําก็นั่งกันเต็มหมดทุกคนก็เป็นฝ่ายฟังคุยไปคุยมาพ่อก็เห็นว่าถ้าเขาจะรำคาญเมื่อฉันปาตาหานเพลงเสร็จหลังจากเที่ยงนิดหน่อยยิงได้แนะนําในเรื่องเขามาโนยิธิต้องการให้เขาฝึก ลูกลๆเนี่ยพ่อจะขออธิบายให้ลูกฟังลูกปฏิบัติกันได้ทุกคน <c oughs> แต่ว่าถ้าเราทําได้ถ้าคนอื่นเขาทำไม่ได้ลูกจะไปคิดว่าเขาไม่ดีนะมันเป็นกิเลสมันเป็นมานะหรือว่าต้องทําความรู้สึกอย่างนี้และร่วมใสในเย็นนี้นะเมื่อวานนี้วันที่สิบเรานั่งคล้ายๆกับนั่งกับกองไฟ วันนี้วันที่สิบเอ็ดมีนาคมเรานั่งใต้ร่มไทรคล้ายๆกันนั่งแช่น้ําเห็นไม่โลกทุกเสียงทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนนิจังไปหมดในก็ทูกเสียงทุกอย่างในโลกมันก็เป็นทุกขังนี่เอาทิ้งกันไว้ก่อนวันนั้นเมื่อวานนี้ลูกคงจะฟังพ่อพูดแล้วก็แปลกใจถึงกับลูกพอนุดออกปากว่าไม่เคยได้ยินมาก่อน <c oughs> ว่ามาโนวิทธิของเรานี้ของพระพุทธเจา้าส่านนะไม่ใช่ของพอ่อความจริงหลักสูตรในการปฏิบัติเพื่อมรรคผลมีอยู่สี่จุดคือสุขรวิปัสสโกเตวิโชเชะลวะิญโยปฏิสมิทัปปโตดีเหมือนกันหมดแต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงวางไว้สี่แบบก็เพื่อให้เป็นอาหารใจค้าเรียกกันว่ามาโนสังเจตนาอาหาร มนโนสัญเจตนาหาันก็แปลอาหารทางใจการปฏิบัติทางใจใน่ต้องตามใจคนชอบสุขวิปเศสโกปฏิบัติเรียบเรียบไม่ต้องการเห็นนอะไรเลยเตวิโชตหูทิพตาทิพตาทิพระชาติได้ฉะ,ะพินโยสนแสดงนิด์ได้ปฏิสัมพิทัพปต รู้ทั้งหมดเท่ากับวิชาสามปัญญาหกก็สามารถรู้ภาษาของ,งทั้งโลกทั้งหมดทั้งคนและสัตว์ที่บางคนก็ต้องการเงียบสงัดบางคนก็ชอบสนุกแต่ผลจริจรงๆก็คือตัดก,กิเลสให้เป็นพระอรหันต์ปานิพานฉะนั้นลูกจงอย่าทําลายอารมณ์ของบุคคลอื่นใครเขาชอบอะไรเขาไม่ชอบมันเราจงอย่าว่าเขาเลว ท่านที่ปฏิบัติในท่านขั้นสุขาวปัสสโกนี่ความจริงท่านมีกําลังใจเข้มแข็งมากชื่วว่าปฏิบัติแบบอภาษนดำโผกตาเดินนี้ไม่อดทนจริงๆไม่สาเร็จมากผลเราต้องสันเสริญในขั้นวิทยาอุตสาหะขั้นเตวิโชคือชาสามขั้นนี้ก็ต้องใช้กําลังใจหนักเพราะต้องทําฌานสี่ในกระสินให้ได้ ตามกกำลังใจชอบเราสามารถวัดกำลังใจเริ่มนอารมันเป็นทิพย์ก้นหนักอีกสำหรับชนะพิญโยได้พิญญาหกจะต้องทำกระสินทั้งสิบอย่างในชานสี่ทั้งหมดเข้าชานตามลำดับชายเข้าชานตามลำดับลาดับกระสินเข้าชานสลับชานสลับกระสินต้องให้คล่องก้นหนักปฏิสัมมิทัปโตจะต้องเจริญสมาบัตแปดได้คล่องนี่ก็หนัก ไปมาต่างคนต่างหนักต่างคนต่างหางนงหักไปคนละแบบฉะนั้นจงยติกันดีเหมือนกันผลที่ได้จริงๆก็คือมรรคผลนิพพานไม่มีใครไปเลยนิพพานถ้าเลยนิพพานก็ต้องลงอเวจีอย่างปฏิวัติ <c oughs> ฉะนั้นขอเรื่องสี่อย่างนี้ถ้าไม่ดีพระพุทธเจ้าไม่ทรงตรัสสอนมาจำไม่ดีนะลูกนะ <c oughs> อย่าไปตำหนิเขา เมื่อวานนี้พ่อพูดจุดหนึ่งที่ลูกพนุษย์บอกว่าไม่เคยได้ฟังมาเลย <c oughs> ความจริงพ่อก็ไม่เคยพูดที่ไหนการเจริญพระกรรมฐา,านเนี่ยโดยมากมักจะเอาเอา,เอากนิพนานนิพพานนิพาน,นพาน์นานอย่างเดียวแต่ความจริงธรรมะของพระพุทธเจา้านี่ถ้าคนไหนจะไปถึงนิพานา์ไอ้นิพนานเนี่ยข้าประดับดับอะไรลูกจําได้ไหม ที่มันดับก็คือดับทุกข์ทุกข์ที่มันยังมีกับเราเนี่ยมันดับไปใจมันเย็นใจมันสบายอารมณ์มันเป็นสุขคำว่าดับไม่ได้หมายความวันดับชีพคือดับอารมณ์ที่เป็นทุกข์นี่การเจริญพระกรรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้พ่อนำด้วยวิธีมโนมยิธิเพราะว่าในสมัยพระพุทธเจ้าท่านใช้ทุกอย่าง เราไม่ใช่พระพุทธเจ้ามีความดีมีความสามารถไม่เท่าพระพุทธเจ้าจะเลือกสอนตามชอบใจอย่างพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เพราะว่าเราไม่มียานพิเศษพ่อก็ต้องทําแบบประเภทต้มยาหม้อใหญ่นะลูกนะพ่อเต็มใจเหนื่อยถ้าหากประชาชนมีความสุข การสอนด้านสุขวิวาเสโกมีผลดีแต่ก็ดีแบบพระพลาดเพราะไม่มีราวบันไดเกาะพวกเรามีกําลังน้อยถ้าอย่างพระบาทสมเด็ดจพระเจ้าอยู่หัวนั้นท่านเก่งกําลังน้ำใจของท่านสูงทรงสมาธิ่ด้ดีมีความมั่นคงของ,ของจิตมาก ยังพระบาทสมเด็ดจเี้หัวไม่ต้องใช้วิชาสามหรือว่าปัญญาช่วยก็ได้คือจะขึ้นบันไดใช้เฉยโดยไม่ต้องเกาะราวก็ได้แต่สําหรับพวกลูกลทุกๆคนหลายคนส่วนมากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าการเวลาล่วงไปนานเท่าไหร่สัญญากับปัญญาของคนก็เสื่อมทรามลงมากเท่านั้นสัญญาเบลความจําปัญญาเบลความคิด คิดเห็นที่ถูกต้องข้อนี้เป็นความจริงพ่อลองใช้สุขภาพิโกดูแล้วก็กลายเป็นน้ำขึ้นน้ำลงแล้เดี๋ยวเขาก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงกำลังใจเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็สามแล้วก็ต้องหาบันไดก่อคือนิมิตจึงหาทางคิดสอนในด้านวิชาสามก็ไม่มีผล จึงมหาหันาจะไปสอนอ,อภิญญาหกก็ไม่ไหวแน่แรงเกินไปจึงมาหากำลังใจที่ประลิตที่เรียกว่ามาโนวิธิก็พอดีบังเอิญบังเอิญจริงๆเดโอกาสอุทายอ,ายอจาระตรงล่องลูกชุดแรกไม่มีตัวอย่างรู้สึกว่าจะทำกลลำบากสักหน่อยมาตอนหลังๆนี่วันเดียววันเดียววันเดียว,ว,ยวกันเป็นสายยังมากกว่สี่วันได้ สร้างความเพลิดเพลินเจริญใจเห็นสวรรค์ก็ได้เห็นพทธมลโลกก็ได้เห็นนิพพานก็ได้เห็นนรกก็ได้เปิดจุรกายสติฉัชานใครจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะทำอะไรที่ไหนปัจจุบันก็เห็นได้รู้ได้ไปถึงได้ออจิตรับสัมผัสได้แลากำลังของจิตอันนี้รู้สึกว่าบรรดาลูกลูกทุกคนจะมีกำลังขึ้นพ่อก็ดีใจ แล้วก็ผลที่ทำให้เห็นอย่างนี้เพียงแค่ระยะเดือนสองเดือนเสร็จเสร็จก็มีปริมาณคนที่รับไปแล้วประมาณสามพันคนเสร็จทิ้งวันพูดนี่พอคิดว่าเกินก็สี่พันคนเอาเริ่มต้นแต่สิบสามธันวามาคนแล้วกันที่เราบุกกันใหญ่พ่อแลวสายกำลังของลูกทุกด้านพ่อขอบใจลกรก ในความดีของลูกนี่มันยากได้เกินที่พ่อจะเอาอะไรมาเทียบมาเคียงให้มันสม่ำเสมอได้โดยความจริงลูกทุกคนมีความดีแต่ขอลูกทุกคนจงรักษาความดีของลูกไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็มแต่โยงยาล้นเลืองในความดีของตนคิดว่าเราดีโงนึกถึงคำสอนของเจ้าไว้เสมอว่าอัตนาโจทยาตานัง จุดไหนที่เราดีเรารักษาความดีไว้แต่ว่าจุดไหนที่เรายังไม่ดีสลายทำลายความไม่ดีให้มันหมดไปทรงไว้แต่ความดีลูกรักีอย่างนี้ลูกทุกคนก็จะมีแต่ความดีมนโนมยิธิทําให้คนเลิกสุรายาเม,มาทําให้คนมีศีลห้าบริสุทธิ์ทาให้คนมีอารมณ์มีสมาธิตามันมีลร้คนรายงาน มาที่บ้านมาก่อนนี้เคยดิ้นรนเดือดร้อนกลุ้มแต่พอฝึกได้เข้าใจสบายเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในการก่อนเคยรุนแรงกับใจไปแล้วนี้กระทบเข้าก็รู้สึกว่าก็มีความรู้สึกว่าคล้ายๆกับเคยถูกหินทุ่มมาแล้วแต่กลับมาถูกปุยนุ่มถุยทุ่มแทนแต่ความจริงอาการที่มามันเท่ากันการรับสมัติทางจิตใเสมอกันมันเบา ท่านบอกว่าท่านมีความสุขสามีที่เคยนอกมาก็ไม่ไปภรรยาที่เคยจะไหลไปซื้อของมากมากก็ไม่ไปเห็นว่าการซื้อของใช้มากๆไม่เกิดประโยชน์เอาเสตังค์เก็บไว้รักษาตัวให้มันมีความสุขภายในบ้านดีกว่าเรื่องเครื่องประดับประดาไม่มีความหมายนี่มันลดไปเยอะนะลูกนะพ่อเห็นประโยชน์อย่างนี้แร่ได้ว่ามีโยอองหนึ่ง ที่ไม่เห็นด้วยนั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระยิ่หัวท่านบอกว่าไม่ต้องเกาะแต่เ็าจะไปตำหนิท่านนะแต่ท่านกับพ่อเนี่ยเป็นคู่ทะเลาะก,กันอยู่เสมอแต่ว่าพระเจ้าพระบาทสมเด็จพระยิ่หัว้าฟังแล้วต้องฟัง้ดีนะลกูกท่านพูดเอาเหตุเอาผลท่านไม่ได้เถียงแบบคนเถียงเอาแพ้เอาชนะแล้วก็จะว่าท่านก็ไม่ถูก พ่อก็ชอบแย่ท่านเหมือนกันท่านชอบเล่นสายสุขาวิปัสสโกแต่ว่าจะแอบบแอบบเล่นตีวิโชเข้ามาหรือเปล่าเพราะไม่แน่ใจเนี่กำลังใจดังเข้มแข็ง,ขงมากสมาธิของท่านดีมากท่านไม่คุยพ่อก็รู้ว่าท่านไม่ชอบประสูติแต่สมเด็จชอบประสูติพ่อก็ถวายเทพรัชนีเข้าไปท่านก็ทรงติงติงมานิดหนึ่ง นี่พ่อก็มันนึกนึกถึงกําลังใจของพ่อว่าเออพ่อนี่ใจมันเลวลง,วงแล้วยังไงเนาะแล้วรักษากาลังใจว่าได้ดีตามเดิมไม่มีเครื่องพิสูจน์จะพิสูจน์กับลูกลูก,กับลูกทุกคนดีทั้งหมดพวก็ไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงเอ,อ๊ะทำไงดีแหละอก็ให้พรลดทำรายงานให้เที่ยวสวรรค์เที่ยวพรมเที่ยวนิพพานเที่ยวน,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 นรกแล้วลองถวายเข้าไปพ่อน,นึกใจ เมื่อการถวายเข้าไปไม,มีความรู้สึกว่าถ้าเจ็ดกันมาหลายพระองค์โจมตีแน่แต่การโจมตีพระองค์เป็นภาษิตไม่พูดแบบเัีเยงข้างถนนมีเหตุมีผลน่าฟังพ่อสีได้ในเวลาเขาเฝ้าทุกครั้งพ่อยาวเครื่องบันทึกเสียงไปด้วยก็เกรงจะแม่นในญาติถ้าพ่อเครื่องบันทึกเสียงไปด้วยบันทึกมาแล้วก็ลูกฟังแล้วจะจับใจมากลีลาของพระองค์มีละเอียดละออม,มาก การใช้สติปัญญาในการเจริญพระกรรมฐานแล้วก็มีความนุ่มนวลในในในพระราชดำรัสและมีการฉลาดในการใช้แนวความคิดที่ถูกต้องอันนี้พ่อไม่เนีถือว่าท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วก็พ่อจะมานั่งยอท่านสำหรับสมเด็จพระบรมราชนินา์สมเด็จองนี้ไม่มีอะไรเวลาเข้าไป ถ้าไปก็มีอย่างเดียวห่วงประเทศชาติห่วงประชาชนต่ายังไงประชาชนจะมีความสุขห่วงไทยทั้งภายในห่วงไทยที่อยู่นอกประเทศนี่พระองค์ไม่ได้ห่วงตัวพระองค์เลยท่านสามพระองค์นี้น่ารักมากกับสมเด็จพระเทพอีองค์หนึ่งสมเด็จสมเด็จพระบรมกับสมเด็จองค์เล็กนั้นพ่อไม่เคยพบกับท่านพ่อไม่ทราบท่านก็คงจะมีน้ำตาไทยแฝยคลึงกัน นี่เป็นอันว่าพ่อก็ลองคิดฝ่าเอถ้าพ่อทรงเทพพรมืชาไปไปนีพระบาทสมเด็จเจยหัวต้องโจมตีแน่พ่อก็ไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าจะทรงโจมตีไหมก็ลองดูลองถวายเข้าไปประพบกันเมื่อวันที่1 5กุมภาพันธ์ที่ภูพิงพระราชนิเวศเอ้าจริงๆรังจริงๆง,งพรรีใจมาก ดีใจที่โจมตีนะเขไม่ใช่างนั้นหรอกดีใจว่ากําลังใจของพออยังใช้ได้อยู่คิดว่ามันเหลวแหลกไปแล้วพะ <c oughs> งานหนักๆม่เก็เดชซักเดดซอโหโหนั่นโหองนี่คิดว่าได้กําลังใจมันจะเสียเพราอถูกพระบาทสมเด็จทีอยูห่หัวโจมตีหลวงพ่อก็ดีใจแต่ว่าน้ำพระทยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หวัวนี่ลูกต้องจํานะลูกนะ นั้นสมเด็จพระอรมาาชินีนาถสมเด็จพระเทพอย่าลืมว่าท่านห่วงคนทั้งชาติห่วงคนทั้งชาติทั้งภายในประเทศและภายนอกประเทศทั้งหมดนี้ท่านไม่เคยจัดว่าใครเป็นศัตรูกับท่านท่านปรารบอย่างเดียวอยากจะสงเคราะห์เขาให้มีความสุขน้ำประทัยแบบนี้ไม่ต้องเจริญกรรมฐา,านก็ได้ลูก เมตตาบารมีนะเต็มเปี่ยมคันติบารมีเต็มเปี่ยมวิริยะบารมีเต็มเปี่ยมปัญญาบารมีเต็มเปี่ยมนั่นเปนเต็มทุกบารมีบารมีใดถ้าเต็มก็อันใดอันหนึ่งก็เต็มหมดเป็นอนุว่าน้ำพะทัยทรงอยู่ในบารมีสิบครบทรงเยพะมีหันสี่ละอคติอคติสี่คือชั้นทางคติลำเอียงพระความรัก โทสาคติลำเอียงเพราะความโกรธโมหคติลำเอียงเพราะความหลงพยาลคติลำเอียงเพราะความกลัวทิ้งทั้งหลายสี่อย่างนี้จงอย่ามีในน้ําใจของโลกดูตัวอย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระสมเด็จพระเทพอีกทั้งสองพระองค์คงให้เคืองกันท่านไม่มีอะไรพระบาทสมเด็จพระเจ้ายหัวทรงตัดให้ทราบ เมื่อเวลานี้สมเด็จก,กัลังกลุ่มหมงุดหงิดบางทีโมโหไรายองนี้เพราะว่าเรื่องอะไรตัวอะไรมันแย่โหท่านหยุดเสมอคนนั้นก็โทนอย่างนั้นคนนี้ก็โทนอย่างนี้ลูกจะเห็นว่าทั้งนางเสือเวียนคนดีแ่งเสียงพูดคนดีเขาด่าสักดีนากันเขาหาว่าท่านเป็นสักดีนาแล้วลูกเลยพ่อฟังแล้วก็เลย เขาคิดว่าที ai, ่ไหนที ai, ่ไหนมันก็มีศักดินาถ้าที na, ่ไหนมีประธานาธิบดีที oh ่ไหนมีนายกรัฐมนตรีท ah ี i, ่ไหนมีร ah ัฐมนตรีที่ไหนมีขุนนางเป็นขุนนานแนวในการปกครองที่ไหนก็มีศักดินาแต่ศักดินาอย่างพระเจ้าแผ่นดินแล้วศักดินาอย่างประธานาธิบดีเขาต้องการศักดินาอย่างพระเจ้าแผ่นดินไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์นี้ ทั้งนี้เพราะอะไรก <C kh> ็คนที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยเป็นคราวหนึ่งถึงตายหรือว,ว่าลาออกแต่ว่าประธานาธิบดีสี่ปีห้าปีก็คนตำแหน่งงั้นลูกก็ลงดูนักการเมืองบางจุดจะเป็นประเทศไทยประเทศเจ็กประเทศลาวประเทศแขกก็คล้ายคลึงกันก็คนก็แค่คนเขายังไม่ได้เข้ามานั่งเป็น บริหารประเทศบางคนสมัยก่อนโน้นนะกินข้าวต้มกุย้ยเกี่ข้างข้าถนนพอเข้าบริหารประเทศได้ข้าประมาณสักปีเดียวตึกรามใหญ่โตมโหานถ้าจะคิดว่าเขาจะเก็บเงินเดือนของเขาเงินเดือนที่เขามีอยู่แะกเก็บไว้โดยไม่ใช่อะไรเลยมาสร้างตึกมันก็ทำไม่ได้ นี่เป็นจริงด้วว่านักการเมืองเนี่ยมันก็อดจะกินเมืองกันไม่ได้แต่ว่าอย่าไปโทษคนทุกคนนะลูกนะที่ท่านดีนั่นีเยอะนี่พ่อพ่อพ่อพูดสําหรับประเภทกินนี่ศักดินาอย่างพระเจ้าเป็นดินเขาตั้งขึ้นแล้วให้เขาเขาให้เงินปีจํากัดปรปีเขาต้องให้เท่านี้พระองค์เลือกเงินเดือนไม่ได้ เขาให้เท่าไหร่ก็เท่านั้น้การเยเซนหนังสือเนื้อหาในตำแหน่งเกี่ยวกันได้เงินไม่มีในประชาบิปตมันมีตามกระทรวงต่างๆและนายก,กร,รัฐมนตรีหรือกรมกองต่างๆสาหรับประธานาธิบด,ดีเนี่ยเขาเข้ามาสี่ปี5ปีเขามีอำนาจเซน็นเหมือนนายกอนุมัติโน,น่นอนุมัตินี่ ถ้าประธานาธิบดีไม่นมัตก็ไม่ได้ถ้าว่าท่านประธานาธิบดีท่านนั้นมืเอนั้นหิวล่ะแล้วก็ห้าปีมาทีห้าปีมาทีสี่ปีมาทีก็จะกลายเป็นผงเหลือเปลี่ยนผงพ่อคิดว่าถ้าคนเดียวเป็นตลอดชีวิตจะโกงจะกินยังไงก็ตามยังมีอิ่มถ้าเปลี่ยนกันเข้ามากินนี่ต้องรีบโกยในนิทานสุภาษิต สมัยเมื่อพ่อเรียนชัชนประถมพ่อจำได้ว่าเจ้าวัวตัวหนึ่งมันเป็นนอนในบอ่อฟูงเลือดตอมเต็มทั้งตัวกินเลือดจนอิ่มแล้วก็กอดเฉยๆแล้วสัตว์อีกตัวหนึ่งพ่อจำไม่ได้ว่าจะเป็นแพะลือสนกกุนัขจิ่งจอกอะไรก็ไม่ทราบมองลงไปเห็นบอกกระวัวบอกว่านี่แกนอนอยู่ทําไมเล่าไอ้เจ้านี่มันสูบเลือดสูบเนือ้อแกกินไล่ไปซะเถอะฉันช่วยไล่ให้เอาไหม วัวตัวนึงก็ร้องเข้ามาบอกว่าอย่าไปไล่เลยไอเจ้าเหลือพุงนี้นะมันกินอิ่มแล้วมันก่อเฉยๆ้าท่านไล่พุงนี้ไปพุงใหม่มามันพร้อมอยู่มันหิวอยู่มันจะกินเลือดทจ้าใหม่ในไม่ช้าเลือดเราก็จะหมดตัวนี่ขึ้นที่ว่าศักดินาหมายความว่าคนที่อยู่ในชนชั้นการปกครองมีอำนาจหน้าที่ในการปกครองประเทศตั้งแต่เล็กถึงใหญ่ แต่เปลี่ยนบ่อยๆมันก็จะกลายเป็นเหลือบผงที่เปลี่ยนผงเปลี่ยนผงบ่อยๆพ่อมีความเห็นอย่างนี้คิดว่ามีพระมหากษัตริย์ดีกว่ามีประธานาธิบดีประธานาธิบดีงานทุกอย่างก็มาจากรัฐสภาพระมหากษัตริย์งานทุกอย่างก็มาจากรัฐสภามันจะมีอะไรแตกต่างกันอันโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพระมหากษัตริย์องนี้ก็ไม่โกงไม่กินอยู่แล้ว มีได้คิดให้อย่างเดียวเรามีไว้อย่างนี้ดีกว่าเแต่ว่าเราก็ได้แต่พูดเท่านั้นนะเราได้แต่พูดอย่างเรื่องน้ำมันก็เหมือนกันพ่อพูดมาคอเกือบแตกตั้งแต่ปีหนึ่งแปดไม่มีใครละมัตระวังกันเพราะนิสุตเวลานี้เห็นแล้วทุกจากตะมันไม่เกิดขึ้นเห็นไหม นี่เรามากันนี่ตามโบติปั๊มน้ำมันมีเยอะเราต้องเอารถอีกคันหนึ่งทึ่ต้องเปลืองน้ำมันเป็นพิเศษขับบรรทุกน้ำมันมาไม่งั้นเราก็กลับไม่ได้รู้เห็นไหมว่ามาตามทางเนะี่ยรถจอดกันเปแถวคอยน้ํามันตามปั๊มต่างๆท้งเข้าคิวกันนี่ทุกเสียงทุกอย่างในโลกจะมาเป็นีิจังหมดีพ่อพูดจะเรื่องพูดถึงมโนยิธิวันนั้นพ่อได้พูดกับเขา เมื่อวานนี้นะ่ะผู้อาบันบอกว่าโนยิธิแล้วถา้ากรรมฐานนี่ทำไม้ว่าเราจะเห็นสวรรค์เห็นพม่โลกเห็นพรมเห็นรหนรกได้ยอย่างเดียวเราใช้ประกอบกิจอาชีพในปัจจุบันให้มีความสุขได้ท่านหนึ่งเราสามารถใช้กําลังใจในการค้าขายทําไร่ทํานารับราชการที่เป็นลูกจา้างปีนี้จะปลูกอะไรดี ผลจะแรงหรือว่าผลจะตกปีนี้จะค้าขายอะไรดีเขาค้ากัานขาดทุนถ้าเราจะค้าจะขาดทุนได้กําไรอย่างนี้เรารู้ก่อนมีเรื่องกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าสอนในสุดแล้วแต่เราจะใช้ใช้ในการครองชีพก่อนได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ได้มโนยุทธิจะต้องทรงสินห้าเป็นปกติมีพรหมหารสี่เป็นปกติ เมื่อทรงสินห้าเป็นปกติแล,ล้วลลกจงคิดว่าที่พ่อพูดเรื่องทำค้ำจุนโลกน่ะแค่สินห้าตัวเดียวถ้ามีทุกคนโลกนี้จะเต็มไปได้วยความสุขเราจะหาคนจนไม่ได้หุกตารางไม่ต้องสร้างตัวสารตุลาการตำรวจทหารไม่ต้องมีงบประมาณทั้งหมดที่ตั้งกันมาปีๆเป็นหมื่นๆล้านเพื่การใช้ใจ่ายเพื่การป้องกันมันก็ไม่ต้องมี เงินทั้งหมดนี้ก็มาบำรุงความสุขเส้งกันละกันนั่นเลยการนี้สองต่างคนต่างมีความเมตตาหาเรื่อยกันเป็นมิตรเส้นกันละกันโลกก็เต็มบริ้วความสุขมันธรรมะของพระพุทธเจ้าส่วนแ้วแต่เราจะใช้พระพุทธเจ้ามันได้บอกว่าจะต้องเรียนเพื่อมนิพันอย่างเดียวพอเห็นประโยชน์อย่างนี้จึงแนะนำทดลองอมโนยิธิมาใช้ แล้วก็เป็นที่ถูกใจคนเพราะเรื่องนรกสวรรค์น,นี่เขาสงสัยกันมาน,นานเขาหาว่าพระโกหกพอเ็าเห็นจริงก็เกิดความปลื้มใจแล้วทําให้บ้านันเขามีความสุขนี่ลูกเห็นไหมลูกลูกเองก็ได้รับฟังมากับตัวเองที่รับรายงานจากบรรดาประชาชนทั้งหลายที่เขามาฝึกเขาได้กลับไปบ่ายเขามีความสุขเขากลับมารายงานให้ฟังพ่อบ,บ้านที่ชอบเที่ยวก็เลิกเที่ยว แม่บ้านดีฟุ่มเฟือยก็เลิกฟุ่มเฟือยลูกเกดือดมันเดีอดเอาี้มันมีความสุขไหมบ้านใกล้เรือนเคียงก็มีแต่ความสาม,มากีเสิ่งกันละกันเอาละสาหรับเทปหน้านี้ก็ยังไม่ได้อะไรกันหมดสิ้แล้วนี่โลกฟักงเทปที่สองต่อไปแล้วกันนะสาหรับหน้านี้พ่อเขายุกหยุดด้วยตะเพียงทานี้เพราะว่าเวลามันหมดแล้วสวัสดี